สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko วันนี้เราจะมาดูระบบไฟฟ้าของเครื่องกรอง RO กัน เราจะแบ่งการต่อออกไปได้สามวิธีด้วยกัน ซึ่ง วิธีที่หนึ่งจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด โดยทั่วๆไปเขาก็จะ ใช้วิธีนี้กันทั้งนั้นนะครับ เป็นเพราะว่า เราจะจ่ายไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ หรือกี่โวลต์ก็แล้วแต่เป็นที่เป็นแรงดันต่ำนะครับ เข้าไปที่ ตัวควบคุมแรงดันตัว solenoid valve ถ้าเกิดมีไฟรั่วขึ้นมา มันก็จะไม่เป็นอันตรายต่อเรามากนัก นะครับ แต่ วิธีที่สองกับสามนี้เราจะปล่อยไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้าไปที่อุปกรณ์ควบคุมแรงดันของน้ำ และก็วิธีที่สามเราจะปล่อยเข้าไปที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้าไปที่ solenoid valve ด้วย ดังนั้นถ้าสมมุติว่ามีการรั่วขึ้นมา มันก็จะมี ไฟเข้าไป ในน้ำได้ พอเราเปิดใช้ ไฟก็สามารถที่จะดูดเราได้ นะครับ แต่ว่า เรา อธิบายไว้ว่ามันมีสามวิธี ซึ่ง มันต่อได้นะครับ มันสามารถที่จะต่อ ทั้งสามวิธีนี้ได้ แต่ว่าทั่วๆไปเขานิยมต่อวิธีที่หนึ่งกัน นะครับ แต่ทีนี้เรามาดู ตัวย่อกันนะครับ มาดูวิธีที่หนึ่งนะครับ ดูตัวย่อกัน ตัวย่อคือตัว A ตัว A นี่ก็คือ adapter adapter ก็คือหม้อแปลงที่จะแปลงไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เป็น ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ ก็โดยการผ่าน หม้อแปลงไดโอด capacitor หรือ ไอ ซี เพื่อแปลงไฟให้ได้ ยี่สิบสี่ โวลต์ เป็น ดี ซี นะครับ เป็น ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ แล้วก็จ่ายเข้าไปที่ solenoid valve และก็ปั๊ม ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกใช้ ปั๊มกับ solenoid valve กี่โวลต์ เราจึงเลือกอะแดปเตอร์ให้เท่ากับ การใช้ไฟของสองตัวนี้ มันก็อาจจะมี สิบสอง โวลต์ มี สามสิบหก โวลต์ก็มีนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกใช้ ทีนี้มาดูตัว S กัน ตัว S ก็คือ solenoid valve ในที่นี้เราใช้ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ solenoid valve ตัวนี้ทำหน้าที่เปิดน้ำเข้าปั๊ม พอมีไฟเข้ามาปุ๊บ มันก็จะจ่ายน้ำเข้าปั๊ม ตัว P คือปั๊มเป็น booster pump ตัวนี้จะทำหน้าที่ปั๊มน้ำส่งไปยังไส้กรอง membrane เราใช้แบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตัว L คือ low pressure switch หรือสวิตช์แรงดันน้ำต่ำหรือแรงดันต่ำ ซึ่งมีขายในท้องตลาดแบบสองขาและสามขา แล้วแต่เราจะเลือกซื้อ ทั่วๆไปเราก็เลือกซื้อแบบสองขาได้ มันง่ายดีนะครับ เพราะสองขามันเป็นแบบ shut off เพราะว่าตัวมันเองทำหน้าที่เป็นแบบ เอ็น ซี ถ้าเราเลือกใช้แบบสามขาเราก็ต้องต่อที่ขาหนึ่ง common ขาสอง เอ็น ซี ส่วนขา เอ็น โอ เราไม่ต้องมายุ่งมันปล่อยปล่อยไว้ เอ็น ซี คือ normal close คือโดยปกติมันจะเป็น มันจะปิดวงจร มันจะไม่เปิดไฟเข้านะครับ มันจะไม่ให้ไฟผ่านตัวมันไป มันจะให้ไฟผ่านตัวมันไปก็ต่อเมื่อมีแรงดัน สองถึงห้า พี เอส ไอ เพราะว่า low pressure switch จะทำงานที่ สองถึงห้า พี เอส ไอ พอมีแรงดันน้ำเข้ามาเราเปิดน้ำเข้าไปตึ้งปุ๊บน้ำไฟก็จะผ่านไปที่ high pressure switch ทันทีนะครับ ปกติ low pressure switch หรือ high pressure switch เขาจะออกแบบมาเป็นแบบไฟ เอ ซี สองร้อยห้าสิบ โวลต์ แล้วก็ทนแรงดันไฟทนไฟที่หน้าสัมผัสคือ ห้า แอมป์ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเอามาใช้กับ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ได้ไม่มีปัญหา หน้าที่ของ low pressure switch คือปกป้องมอเตอร์ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราเปิดกำลังเปิดเครื่องกรองอยู่เกิดน้ำไม่ไหล พอน้ำไม่ไหลปุ๊บ ถ้ามี low pressure switch มันก็จะตัดไฟออกจากระบบทันที น้ำก็ไม่ปล่อยเข้าไป ไฟก็ไม่เข้าปั๊ม แต่ถ้าไม่มี พอน้ำไม่มาปุ๊บ ปั๊มน้ำไม่เข้ามาปุ๊บ ปั๊มก็ทำงานอยู่ตลอดเวลา แล้วมันก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดมันก็ไหม้อย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดู High ตัว H กัน ตัว H คือ High Pressure Switch หรือสวิตช์แรงดันน้ำสูง หรือเขาเรียกว่าสวิตช์แรงดันสูง ตัว H ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็น เอ็น โอ เอ็น โอ คือ Normal Open ปกติมันจะ on ตลอดเวลา พอไฟเข้ามาผ่านตัวมันได้ตลอดเวลาเลย ปกตินะ แต่ low pressure switch เป็นแบบ เอ็น ซี normal close พอไฟเข้ามามันไม่สามารถผ่านตัวมันเองได้ จนกว่ามีแรงดันเข้ามาที่ สองถึงห้า พี เอส ไอ ตามที่ได้อธิบายไปแล้ว High pressure ก็เหมือนกัน เป็น เอ็น โอ พอไฟเข้าผ่านออกตลอดเลย จนกว่ามีแรงดันน้ำสูงขึ้นมาถึง สาม บาร์ มันก็จะปิดไม่ให้ไฟผ่านนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันทำงานที่ สาม บาร์ หนึ่ง บาร์เท่ากับ สิบสี่ พี เอส ไอ นะครับ สิบสี่ กว่ากว่า พี เอส ไอ หน้าที่ของมันก็คือช่วยปกป้องมอเตอร์เหมือนกับ low pressure switch ก็สมมุติว่าเราไม่มีตัว high pressure high pressure switch แล้วเราก็เปิดน้ำเปิดไฟเข้า ปั๊มมันก็ทำงาน พอเราเปิดไฟเปิด เปิดก๊อกไปใช้ มันก็ทำงาน พอเราปิดก๊อกมันก็ทำงานตลอดเวลา ทำให้เปลืองไฟแล้วก็อาจจะมอเตอร์อาจจะไหม้ก็ได้นะครับ เพราะมันเปิดตลอดเวลา หรือถ้ามีถังแรงดัน มันก็ปั๊มเข้าถังตลอดเลย ก๊อกไม่ได้เปิดด้วย แล้วก็ปั๊มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆปุ๊บสุดท้ายคืออะไรครับ safety switch ของถังแรงดันก็จะทำงาน เพราะไม่ทำงานถังจะระเบิดนะครับ มันก็จะต้องทำงาน เพราะเขาออกแบบไว้แล้วไม่ให้ระเบิดคือมี safety switch ถ้า safety switch ไม่ทำงานถังระเบิดแน่นอน ถ้าไม่มี high pressure switch นะครับ พอมี high pressure switch มันก็ตัดไฟออกเลย พอแรงดันถึง สาม บาร์ปุ๊บมันตัดไฟแล้วไม่ให้เข้า solenoid valve ไม่ให้เข้าปั๊มนะครับ ทีนี้เรามาดูการทำงานของ low pressure switch และ high pressure switch และก็ solenoid valve กันนะครับผมใช้ปากกานะ จะได้ดูง่ายหน่อย สมมุติว่าอ่าไม่ใช่สมมุติดิเราเปิดน้ำเปิดเครื่องนะ พอเปิดเครื่องตึงปุ๊บไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็จะจ่ายเข้ามาที่ low pressure switch มันอยู่แค่นี้แหละ มันไม่ไปไหน พอเราปล่อยน้ำเข้า เอาน้ำสีเขียวปล่อยน้ำเข้าตึงสองบาร์ไอ้ไม่ใช่ดิสอง พี เอส ไอ มากกว่า สอง พี เอส ไอ นะครับ ทีนี้พอมากกว่า สอง พี เอส ไอ ปุ๊บมันก็จะเปิดสวิตช์ตัวนี้ทันที ไฟก็จะผ่านมาที่ High pressure switch High pressure switch ถ้าสมมติตรงนี้ยังไม่มีแรงดันน้ำนะ ไฟก็ผ่านเลย ผ่านไปที่ปั๊ม แล้วก็ผ่านไปที่ solenoid valve พอไฟผ่านไปที่ solenoid valve ปุ๊บ solenoid valve จะจ่ายไฟให้ไอ้จ่ายน้ำให้ปั๊มทันที แล้วก็ พอไฟเข้ามาที่ปั๊มปุ๊บปั๊มก็เริ่มทำงานทันทีนะครับปั๊มก็เริ่มทำงาน ส่งน้ำเข้าไปที่เมมเบรน ครับแต่พอเมื่อไหร่ที่เรา เปิดก๊อกใช้ เสร็จแล้วเราปิดก๊อกเลยแล้วก็สมมติว่าไม่มีถังแรงดันนะพอไม่มีถังแรงดันปุ๊บแรงดันตรงนี้ขึ้นมาเรื่อยๆก็จะถึงสามบาร์ พอเกินสามบาร์ปุ๊บมันก็จะตัดไฟตรงนี้ออก หรือถ้ามีถังแรงดัน มันก็จะปั๊มเข้าไปเก็บในถังแรงดันเรื่อยๆจนเต็มพอเกินพอถังแรงดันมีความ แรงดันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงสามบาร์ปุ๊บมันก็จะตัดเลยก็จะตัดไฟตรงนี้ออก ก็ไม่มีน้ำเข้าไม่มีไฟเข้านี่ อันนี้คือวิธีทำงานของมันนะครับ ทีนี้เรามาบอกว่า ทั้งสามตัวนี้ Solenoid Valve Low Pressure Switch High Pressure Switch สามตัวนี้ไม่เอาก็ได้ไม่ต่อก็ได้ ได้ไหมได้ เรา ไม่ต่อมันเลย เราปล่อยไฟ เราปล่อยไฟยี่สิบสี่โวลต์เข้าปั๊มเลย เนี่ย สองเส้นเนี่ยเราปล่อยเข้าปั๊มเลย มันก็ทำงานได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าระบบนี้เป็นระบบแมนนวล เป็นระบบแมนนวลคือเราเปิดน้ำเข้าเปิดไฟเข้ามันก็ทำกรองน้ำให้เราออกมาได้ แล้วเราจะต้องคอยเฝ้ามัน เราคอยเฝ้ามันนะ ประหยัดไปสองร้อยกว่าบาทตรงนี้ไม่ต้องมีสามตัวนี้ประหยัดไปสองร้อยกว่าบาทต้องคอยเฝ้ามันเปิดน้ำเข้าพอกรองได้น้ำตามที่ต้องการแล้วเราก็ปิดน้ำปิดไฟ ทำได้ไหมทำได้ครับ แต่คงผมคิดว่าคงไม่มีใครทำแค่อธิบายให้ดูว่ามันทำได้นะครับเพราะว่าเราต้องไปคอยเฝ้ามัน แต่เดิมทีมีสามตัวนี้มันก็ดีอยู่แล้วมันต้องไปยุ่งมันเลยมันก็ทำงานของมันอัตโนมัติ นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดู แบบที่สองกัน แบบที่สอง นะครับ แบบที่สองกับแบบที่หนึ่งเหมือนกันเลยนะครับ เราใช้ solenoid valve ยี่สิบสี่โวลต์ ดี ซี ปั๊มยี่สิบสี่โวลต์ ดี ซี นะครับ แต่เราเอาสองร้อยยี่สิบโวลต์มาเข้าที่ low pressure switch นะครับ พอ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้าที่ low pressure switch ปุ๊บมันก็จะอยู่ตรงนี้แหละ เสร็จแล้วพอเราจ่ายน้ำเข้ามา มันก็จะส่งไฟไปที่ high pressure switch พอ high pressure switch พอตรงนี้สมมติว่าไม่มีแรงดัน ไฟก็จะผ่านไปที่ adapter adapter มันก็จะจ่ายไฟเข้าไปที่ ปั๊ม จ่ายไฟเข้าไปที่ solenoid valve solenoid valve มันก็จะจ่ายน้ำเข้าปั๊ม มันก็ทำงานทันที นะครับ พอเมื่อไหร่มี แรงดันตรงนี้ถึง สาม บาร์ High Pressure Switch ก็จะ ตัดไฟตรงนี้ ทุกอย่างก็ปิดหมด ไม่มีไฟเข้าระบบ เหมือนกันเลย เหมือนกับของ แบบที่หนึ่งนะครับ เพียงแต่เราต่อไฟเข้าไปคนละจุดแค่นั้นเอง นะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบที่สามกัน ทีนี้เรามาดูการต่อไฟแบบที่สามกันนะครับ แบบที่สามกับแบบที่สองนี่ก็เหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรต่างกัน ต่างกันตรงที่ว่า เราใช้ solenoid valve แบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ พอใช้ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์เราจะต้องต่อมาที่ทางเข้า เอ ซี หนึ่งเส้นนะครับ และไฟอีกเส้นหนึ่งแล้วก็ต่อมาที่หลัง High Pressure Switch จุดต่อต่างจากแบบที่สองนะครับ แค่นั้นเอง การทำงานเหมือนกันหมดเลย ผมอธิบายคร่าวๆกันแล้วกันนะ พอไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์จ่ายเข้ามาที่ Low Pressure Switch มันก็ไม่ทำอะไร เสร็จแล้วพอเราจ่ายน้ำเข้าไปที่ Low Pressure Switch มากกว่า สอง พี เอส ไอ มันก็จะจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้า High Pressure Switch ถ้า High Pressure Switch นี้ต่ำกว่า สาม บาร์ มันก็จะจ่ายไฟมาที่ อะแดปเตอร์ แล้วมันก็จะจ่ายไฟมาที่ Solenoid Valve นะครับ พอจ่ายไฟมาที่ Solenoid Valve น้ำก็จะถูกส่งไปที่ปั๊ม แล้วก็ พอไฟเข้ามาที่อะแดปเตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็จะถูกส่งเข้ามาที่ ปั๊ม ปั๊มก็เริ่มทำงาน นะครับ ปั๊มเริ่มทำงาน จ่ายน้ำไปที่ไส้กรอง membrane แต่ถ้าเมื่อไหร่มันมากกว่า สาม บาร์ แรงดันที่ที่ High Pressure Switch นะ พอมากกว่า สาม บาร์ปุ๊บ มันก็จะตัดไฟออกเลย ไม่มีไฟตรงนี้ออกนะครับ ปั๊มหยุด solenoid valve ก็ไม่มีน้ำเข้าปั๊ม ปั๊มก็หยุด แค่นี้เอง เหมือนกับสองเลยนะครับ เพียงแต่ต่อไฟคนละจุดแค่นั้นเอง ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ เรซิน food grade ผลิตจากเทคโนโลยีสหรัฐอเมริกา หนึ่ง ลิตร แปดร้อย กรัมเต็ม เจ็ดสิบห้า บาท คาร์บอน ผลิตจากกะลามะพร้าวเผา ปลอดภัยสำหรับน้ำดื่ม สอง ลิตร แปดร้อย กรัมเต็ม แปดสิบเก้า บาท Sujiko สบู่กลีเซอรีนบำรุงผิว ลาโนลีน ช่วงนี้จัดโปรโมชั่น ลดครึ่งราคา เหลือ สามสิบห้า บาท Sujiko สบู่ลาโนลีนกลีเซอรีน เป็นสบู่ออร์แกนิก ผลิตจากโรงงานมาตรฐาน จี เอ็ม พี มีใบรับรองสารออร์แกนิกจาก Ecocert ฝรั่งเศส มีเลขจดแจ้ง อย. กลิ่นดอกซากุระญี่ปุ่น หอมหอม มีส่วนผสมของลาโนลินแท้ น้ำผึ้งแท้ เจลว่านหางจระเข้ และสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ มีฟองเยอะ อาบน้ำแล้วทำให้ผิวสวย ลื่น นุ่มเนียน สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ